คุณจะไม่ยอมแพ้ คุณจะทำให้ดีที่สุดเพื่อนำสิ่งที่ดีที่สุดในตัวคุณออกมา คุณต้องเข้าใจว่าถ้าคุณต้องการให้มันเกิดขึ้น คุณจะต้องเป็นคนลงมือทำเอง คุณจะต้องเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แม้ว่าโลกจะมองคุณแตกต่างออกไป แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่เป็นอย่างที่หวัง คุณก็ยังต้องเชื่อมั่นในตัวเอง แม้ว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ แม้ว่าคนอื่นจะดูถูกคุณ บอกว่าคุณไม่ดีพอหรือไม่มีคุณค่า คุณจะต้องไม่เชื่อคำพูดเหล่านั้น เพราะคุณรู้ดีว่าคุณคือใคร และคุณมีศักยภาพมากแค่ไหน ชีวิตคือบททดสอบ ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคและบททดสอบ บางครั้งคุณอาจไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นคุณ แต่จงจำไว้ว่าทุกความลำบากคือบททดสอบ และวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นบทพิสูจน์ที่มีชีวิต คุณจะสามารถเล่าเรื่องราวของคุณให้คนอื่นฟังได้ เพราะคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณต้องรู้ว่าถ้าคุณมีศรัทธาทุกสิ่งเป็นไปได้ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยเผชิญอุปสรรค ไม่มีใครที่เดินไปข้างหน้าโดยไม่เคยล้ม อย่าหลอกตัวเองว่าชีวิตจะราบรื่นเสมอ เพราะแท้จริงแล้ว ทุกคนล้วนต้องพบเจอกับความทุกข์ ความล้มเหลวและความผิดหวัง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะลุกขึ้นสู้หรือจะยอมแพ้ ควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วก้าวไปข้างหน้า เมื่อชีวิตไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง เมื่อคุณเผชิญกับปัญหาและรู้สึกสับสน ไม่รู้จะไปทางไหน เมื่อคุณเจออุปสรรคมากมายและเริ่มสงสัยในตัวเอง คุณต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเอง และลุกขึ้นสู้ คุณต้องแข็งแกร่งขึ้น คุณต้องเข้าใจว่านี่แหละคือชีวิต บางสิ่งอาจไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง แต่อย่างไรก็ตาม คุณต้องเผชิญกับมันและเดินหน้าต่อไป ไม่มีใครเป็นคุณได้ดีเท่าตัวคุณเอง ไม่มีใครสามารถเป็นคุณได้ ไม่มีใครสามารถทำในสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อทำได้ หากคุณไม่ทุ่มเท คุณจะไม่ได้อะไรกลับมา หากมันท้าทายคุณ แสดงว่ามันกำลังหล่อหลอมคุณ อย่ามองว่าความยากลำบากเป็นจุดจบ แต่จงมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโต ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถพัฒนาได้ เราอาจอยากเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ความสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีอยู่จริง แต่สิ่งที่เราทำได้คือ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน และนี่คือสิ่งที่ทำให้การเดินทางของชีวิตนั้นงดงาม จงเชื่อมั่นในตัวเอง อย่ากังวลเกินไป อย่าคิดมากเกินไป แต่จงลงมือทำและดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เตรียมพร้อมสำหรับอุปสรรคและความล้มเหลว ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยล้มเหลว ทุกคนต้องเจออุปสรรค คุณอาจมองคนที่ประสบความสำเร็จแล้วสงสัยว่า พวกเขาทำได้อย่างไร แต่คุณไม่มีทางรู้ว่าพวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง ดังนั้น อย่ามัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่จงเปรียบเทียบตัวเองในวันนี้กับตัวเองในเมื่อวาน ถ้าวันนี้คุณเก่งกว่าที่คุณเคยเป็นมา นั่นคือความสำเร็จของคุณ ให้ตัวเองมีความสงบสุข ถ้าคุณเครียด ถ้าคุณคิดมาก ให้ถามตัวเองว่ามันช่วยอะไรคุณได้บ้าง คุณต้องให้ตัวเองมีความสงบในใจ วันนี้คุณยังมีชีวิตอยู่ วันนี้คุณยังมีโอกาส จงใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ คุณมีคุณค่า จงทำบางสิ่งกับชีวิตของคุณ คุณเกิดมาเพื่อเหตุผลบางอย่าง คุณมีคุณค่าในโลกนี้ อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความคิดว่า คุณไม่มีความหมาย เพราะความจริงคือ คุณมีความหมายและคุณสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ อย่ามัวแต่กังวลอดีตหรือกังวลอนาคตมากเกินไป หลายคนเสียเวลาไปการคิดถึงอดีตหรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต แต่พวกเขากลับไม่ได้ทำอะไรเลยในปัจจุบัน หากคุณมัวแต่คิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณจะไม่มีวันทำได้ หากคุณคิดว่าคุณหมดหนทาง คุณจะไม่มีวันหาทางออกได้ ลุกขึ้นสู้หรือจะยอมแพ้ คำถามคือ คุณจะยอมแพ้ หรือคุณจะลุกขึ้นสู้ คุณมีเพียง2ทางเลือกเท่านั้น 1. ปีนขึ้นไปและเอาชนะทุกอุปสรรค 2. ปล่อยตัวเองให้จมลงไปกับความล้มเหลว จงลงมือทำวันนี้ อย่ารอ อย่ากลัว อย่าสนใจว่าคนอื่นจะพูดอะไร พวกเขาจะพูดถึงคุณอยู่ดี แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองติดอยู่กับชีวิตที่ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีทางที่คุณจะไปได้ไกล ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณกำลังเผชิญกับอุปสรรคจงผลักดันตัวเองให้ก้าวผ่านมันไป อย่าปล่อยให้อะไรหรือใครมีอำนาจเหนือคุณ จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นวันนี้และเดินหน้าต่อไป คุณสัญญาว่ามันจะไม่ง่าย แต่คุณก็สัญญาว่ามันจะคุ้มค่า เริ่มลงมือทำวันนี้ จงรู้ว่าคุณคือใคร ไม่มีใครเหมือนคุณ แข็งแกร่งเข้าไว้ เชื่อมั่นในตัวเอง และทำให้ดีที่สุด เดินหน้าไป และทำให้โลกใบนี้ รู้ว่าคุณคือใคร สวัสดีครับ